มันไม่ดีอ่ะ
มันไม่ดีขึ้นใช่ครับ
มันไม่ดีขึ้นคือกินแค่บรรเทาอาการทรมานอ่ะทำงานก็ไม่ได้
ครับ ครับ
พอเป็นนึงต้องนอนต่างวันต่างคืน2 วันยังไม่หาย นี่มีอาการไมเกรนคือเป็นมาตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนะปวดไมเกรนมาตลอด ปวดแล้วก็ไปหาหมอหมอก็ให้ยามากิน1 เม็ด
ครับ
ก็เป็นหายหายไงกิน
ครับ
ยามาตลอดค่ะ
ครับ
มันไม่ดีอ่ะ
มันไม่ดีขึ้นใช่ครับ
มันไม่ดีขึ้นคือกินแค่บรรเทาอาการพอหลังจากนั้นมันก็จะเป็นดีพอเรามีเรื่องอะไรเข้ามามันก็จะเป็นเมื่อกับไปห้างไปไรไปเนี่ยก็มีอาการพอไปเจอคนเยอะๆก็มีอาการปวดขึ้นมาพอถ้าไปห้างก็คือซื้อของเสร็จก็รีบกลับทรมานอ่ะทำงานก็ไม่ได้
ครับ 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 ครับ
พอเป็นนึงต้องนอนต่างวันต่างคืน2 วันยังไม่หาย
ครับ
ต้องไปพอเป็นเลยต้องกินยาก่อนพอกินยาแล้วมันไม่ดีขึ้น
อ๋อ
เราก็ต้องนอนจนถึงอีกวัน2 วันต่อมันมีอาการดีขึ้น แต่มาวันหนึงคือเราก็พยายามมาว่า
ครับ
มียาแล้วจะมีแต่รักษา
จะมีที่ไหนที่จะรักษาโรคเราได้มั่ง
โดยแต่ว่าเราไม่ต้องกินยาเสร็จแล้วก็ไปเจอหมอตนถามผีก็อีกคนหนึ่งมาโดยกันบอกว่าไมเกรนแกรักษาได้ไหมแกก็ไม่รู้เหมือนกันแกว่าลงไปเล่ได้ไหมไปกับผีนี่ว่าเนี่ยอีกเดือนนึงแกมาก็เลยมาด้วยหลังจากนั้นก็คือข้าวตรวจกับหมอตนข้าวพบหมอตนแกก็ให้ยามากิน
อืม เข้าตัว ครับ อ๋อ
รู้สึกว่ากินไป1 เดือน
ครับกินแล้ว
อาการมันก็เมื่อกับเราปวดอาทิตย์นี้เราปวดครั้งหนึ่งมันก็
อ๋อ
พยายามถอยออกไปหลังจากนั้นก็คือ
ครับ
กินยามาประมาณ2 เดือนคือมียาบำรุงเลือดกับยาฟอกเลือด
ครับ
กินประมาณ2 เดือนไม่มีอาการเลยพอมาวันนี้มาเจอหมออีกครั้งหนึ่งหมอตอนถามว่าไมเกรนหายแล้วยังป้าบอกว่าหายแล้วหมอไม่รู้มันไปไหนแล้ววะเนี่ยแกก็เลยหัวเราะว่า
อ๋อ <chuckles> ครับ
รับรองได้ว่าหาย
ครับ
เพราะเนี่ยประสบการณ์มาแล้วพอเป็นมาตั้งแต่สมัยเรียนแต่ตอนนี้คือมันหายไปแล้วมันหายคือเราใช้ชีวิตดีขึ้นเราไม่ต้องไปกินยาฝรั่งเพราะยาฝรั่งเป็นยาที่ว่ามันสะสมในร่างกายแต่นี่เรามากินสมุนไพรแต่เราต้องใช้เวลาสักนิดนึง
ครับ
มันใช้เวลาก็จริงแต่ว่ามันได้ผลแน่นอน
ครับ
แล้วราคารักษาก็ไม่แพง คือมันเหมาะสมกับราคารับกับยากับความทุกข์ที่ว่าเราได้รับคืนมาคือชีวิตมันก็ดีขึ้น
อืม ครับ หมอก็ต้องขอขอบคุณป้ามากๆเลยนะครับก็ยังไงขอให้อาการของป้าดีๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ